วันนี้ก็จะมาเล่นทุนห้าร้อยนะคะ เป็นนักเสี่ยงโชคต้องฉลาด ปกติก็จะเล่นทุนหนึ่งร้อยทุนห้าสิบปั้นไปหลักพัน วันนี้เล่นทุนห้าร้อยน่าจะปั้นไปหลักพันเหมือนกันค่ะ มาดูกันว่าได้กี่พันนะคะ ห้องนี้ไพ่มาในรูปแบบสองตัดสองค่ะ หนูจะไปแดงละกันไม้นี้ จะใช้เทคนิคการอ่านเขาไพ่หลักทั้งหมดเก้ารูปแบบนะคะ และดูเขาไพ่สามเกลอควบคู่กันไป ไม้แรกไปแดงแบงเกอร์ค่ะ
อนันตปัจจเยอปฏิเทเทนาอปัตติยาอปฏิเทเทคืออปัตติโทอปฏิเกิดเกิด อนันตปัจจเยอปฏิเทเทนาอปัตติยา
แน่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 เพลงนี้ไม่ใช่เพลงล็อกแน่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 เพลงนี้เป็นเพลงรักแน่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 ชีคอมา what the fuck แน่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  baby girl ร้องกระตากระตา
ตอนนี้ไพ่ยังมาในรูปแบบสองตัดสองนะคะ ไม้นี้หนูจะตามไพ่หลักละกัน ขอไปแดงแบงเกอร์นะคะ ใครอยากได้กำไรเยอะๆ ต้องรับความเสี่ยงให้ได้นะคะเพื่อนๆ
อนันตปัจจเยอปฏิเทเทนาอปัตติยาอปฏิเทเทคืออปัตติโทอ
แน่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 เพลงนี้ไม่ใช่เพลงล็อกแน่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 เพลงนี้เป็นเพลงรักแน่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 ชีคอมา what the fuck แน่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 
เปิดหัวได้สวยค่ะ สองไม้แรกติดติดไปเลย ตอนนี้ไพ่หลักยังมาในรูปแบบสองตัดสองนะคะ ไม้นี้ตามเขาไพ่หลักไปต่อค่ะ ไปน้ำเงิน เสี่ยวเหมือนกันค่ะ กลัวมันตัด ส่วนมากเขาไพ่หลักไม่ค่อยไหลนะคะ เล่นตามเขาไพ่หลักนิดนิดหน่อยหน่อย แล้วก็เล่นสวนเขาไพ่หลักไปค่ะ ไปน้ำเงินค่ะ
อนันตปัจจเยอปฏิเทเทนาอปัตติยาอปฏิเทเทคืออปัตติโทอปฏิเกิดเกิดเกิด
เห็นกับตาจนพาใจมาเจ็บสี
เนี่ยอย่างที่บอกไปนะคะ ไพ่มันไม่ค่อยไหลนะ สองตัดสองมาแค่สามไม้แล้วมันก็ตัดนะคะ ไม้นี้ เขาไพ่สามเกลอยังดูยากอยู่นะคะ เมื่อกี้เกลอยังดูยากอยู่นะคะ เมื่อกี้สามเกลอไพ่ทึบมาสองตัดสอง ตอนนี้มันตัดค่ะ ไม้นี้ไปแดงละกัน หนูว่าแดงน่าจะไหลมังกรนะ ไปแดงแบงเกอร์ค่ะ เทไปค่ะไม้นี้ เล่นเสียเราค่อยทบเอานะคะ
อนันตปัจจเยอปฏิเทเทนาอปัตติยาอปฏิเทเทคืออปัตติโทอปฏิเกิดเกิดเกิด อนันตปัจจเยอปฏิเทเทนาอปัตติยา
เห็นกับตาจนพาใจมาเจ็บสี
รอดตายไปค่ะ ไพ่โคตรตึงเลย ไม้นี้ขอตามแดงละกันค่ะ ไหลมังกรละกันนะ ไม้นี้ขอไปแดงแบงเกอร์ค่ะ ตามมังกร
อนันตปัจจเยอปฏิเทเทนาอปัตติยาอปฏิเทเทคืออปัตติโทอปฏิเกิดเกิดเกิด
เห็นกับตาจนพาใจมาเจ็บสี
ไพ่เสมอบ่อยเกิน เวลาเสมอสองไม้ติด อย่างที่เคยบอกทุกคลิปมันชอบออกสีเดิมนะคะ ไม้นี้ขอย้ำไปที่แดงแบงเกอร์ค่ะ
อนันตปัจจเยอปฏิเทเทนาอปัตติยาอปฏิเทเทคืออปัตติโทอปฏิเกิดเกิดเกิด อนันตปัจจเยอปฏิเทเทนาอปัตติยาอปฏิเทเทคืออปัตติโทอปฏิเกิดเกิดเกิด
แน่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 เพลงนี้ไม่ใช่เพลงล็อกแน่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 เพลงนี้เป็นเพลงรักแน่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 ชีคอมา what the fuck แน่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 
ไม้นี้ขอไหลแดงต่อละกันค่ะ ตามมังกรไปนะคะ ไม่รู้จะมังกรหรือกิ่งกือ ขอไปแดงละกันค่ะ เทไปค่ะไม้นี้
อนันตปัจจเยอปฏิเทเทนาอปัตติยาอปฏิเทเทคืออปัตติโทอปฏิเกิดเกิดเกิด อนันตปัจจเยอปฏิเทเทนาอปัต
แน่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 เพลงนี้ไม่ใช่เพลงล็อกแน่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 เพลงนี้เป็นเพลงรักแน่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 ชีคอมา what the fuck แน่